เตะเปิดขึ้นไปทักทาย ของ Rawiwarin Rawiwarin พยายามต่อบอลอยู่แดนหน้าประตู ซึ่งการแข่งขัน รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับแพ้ตกรอบเลย ฉะนั้นแพ้ไม่ได้ฮะคู่นี้ มาแล้วครับ Rawiwarin พยายามพาบอลขึ้นมา ถึงบอลเข้าไปหมายเลขแม่ สกัดบอลไว้ได้ผู้นี้ สกัดออกมา หมายเลข40เก็บบอลจ่ายหมายเลข10หมายเลข10ดูเพื่อน พยายามเลี้ยงเอาส่งมาเอา มาถึงหน้าประตูของ Rawiwarin Rawiwarin จ่ายบอลให้เพื่อน จ่ายทะลุตรงกลางเอาแม่ บอลยาวๆขึ้นไปครับ จ่ายบอลมาทางด้านขวา จ่ายบอลตัดเข้ามาตรงกลางพยายามชิงให้เพื่อน โอ้ยทิ้งไม่ผ่านสุดปลายเท้าถึงเท้าส่งกลับลูกนี้ไปหมายเลข3ส่งมาตรงกลางหมายเลข7มา ยิงแล้วครับติดนะครับเพราะว่าผู้เล่นของ Rawiwarin ทีมอยู่2คน เตะบอลมาทางด้านกราบซ้าย จ่ายบอลข้ามฟากไปอีกครั้งหนึ่งมองดูเพื่อนเปิดดูขึ้นมา อะไรนะ สูงขึ้นมายังไม่มีใครขึ้นเลยครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านจาก Rawiwarin นะ ประมาณ200 กว่าคนครับ เปิดมาอีกครั้งหนึ่งแม่ เปิดสูงขึ้นมา เปิดขึ้นมาผมสกัดไม่ได้ ผู้เล็กว่าไงครับยิงตรงนี้ไม่ติดป้องกันมาไหมครับ ราวิพยายามที่จะ ผู้เล่นคนสุดท้ายหมายเลข40เก็บบอลได้พยายามยิงไหมลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ ลูกตั้งเตะจากหน้าแดนประตู ของผู้เล่น เปิดยาวขึ้นมา พยายามแม่ครับ พยายาม มองเปลี่ยนทิศทางของฟุตบอล เปิดขึ้นมา เอาขึ้นมาเอาลูกนี้ ต้องระวังครับ ในประตูตัดสินใจเช็คบอลออกมาก่อนเลยฮะ อันตรายครับ เปิดบอลขึ้นมา ยังอยู่กันที่0-0ครับ ระหว่างภูเลเบกับ Rawiwarin มาไหมครับ ขึ้นมาเอาผิด Rawiwarin ปล่อยว่างตรงนี้ เป็นลูกตั้งเตะของ Rawiwarin ลูกนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายเช่นกันนะครับ อ้าว เรียบร้อยครับโดยหมายเลข10ครับหมายเลข10ของ Rawiwarin ยิงลูกฟรีคิกลูกนี้เป็นประตูครับ1-0ยิงบอลเรียบเข้าเสียบมุมครับ1-0อีกรอบนะ บอลสูงขึ้นมา ครับไว้เก็บบอลได้หมายเลข3เดินเข้าไปตรงนี้พยายามที่จะส่งให้เพื่อนจิ้มเข้าไปแม่ นายประตูออกมาตัดบอลไม่ได้ทันครับหมายเลข18ของภูเลเบนายประตูลูกนี้มาใหม่ครับ เดินโดนขึ้นมา ภูเลเบต่อบอลสั้นๆกันหน้าประตู เปิดละขึ้นมา อย่างต่อบอลที่จะขึ้นไป มองดูเพื่อนส่งถึงไหมไม่ ถึงเอาผู้นี้ทำมาอีกครั้งหนึ่งว่าไงครับสายเอาจิ้มบอลไม่ผ่านเอาถึงเอาตรงนี้ตรงมาหมายเลข4หมายเลข4ขึ้นมาหมายเลข4ดูเพื่อนส่งบอลไปยังไง ยิงลูกนี้แม่ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ Rawiwarin เป็นฝ่ายนำ